ชอบไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากอ่ะ
สวยมาก
กราบ
กราบขอบพระคุณ
โอ้
ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
คุณแม่มากเลยนะคะที่ซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรโอ้ยน่ารักไหม
ดีอ่ะสวยใส่คืออะไรรู้ป่ะใส่พอดีและใส่สบาย คือรองเท้าส้นสูงสวยเยอะใช่แต่ใส่สบายหายาก
ถูกต้อง
เนี่ยใส่สบาย
มีแค่นี้เท่านั้นน่ะ
ดีอ่ะ
เจ้าของร้านเขาถึงได้ฝากมาให้เธอไง
ฝาก
นี่นึกว่าแม่รูดปื๊ดมาให้นะเนี่ย
เดี๋ยวก็จ่ายเงินสดเอามาเลย
ก็ตอนแรกว่าจะทำ
เอาเหรอ
แกก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ
เหรอ
คุณเอนะจัดการบอกว่าเดี๋ยวผมเอาไปฝากสองคนด้วยเลย
วายตาย
มิสเตอร์ดนายมิสเตอร์ดนาย
เจอ
ขอบพระคุณค่ะคุณดาดา
อะไรครั
ขอบพระคุณพี่เอมากค่ะ
บ
โอ
เนี่ยก็วันก่อนเราสองคนไม่อยู่ไง
้
คุณแม่ก็เลยไปงานเปิดร้านเข้ามาโอ้โหร้านเขาน่ารักก็เลยเขาเก๋มาก
เหรอเป็นไงเป็นไง ว่าวังอลังการไหม
ไม่ได้ใหญ่โตมากนะแต่กำลังงามๆเลยทีเดียวนะแล้วก็มีครบหมดทุกอย่างมีรองเท้าผู้ชายด้วยนะ
น่ารักน่ารัก ดีดีดี
เก๋ดูดีมากเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอดูภาพสักนิด
ไปไหมไปไหม
เชิญ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยดีใจมากเลยค่ะวันนี้นะคะได้มางานเปิดตัวของ Jimmy Choo EmQuartier Boutique Grand Opening ค่ะนี่เป็นแบรนด์ที่ผู้หญิงทุกคนในโลกนี้นะคะคุณจะต้องมี1คู่ แหมดูข้างนอกเนี่ยนะคะดูสวยงามโออามากๆเลยทีเดียวแล้วก็ข้างในจะเป็นไงเดี๋ยวคุณจะต้องไปดูค่ะเห็นเขาบอกว่าสวยแซ่บมากๆเลยนะคะร้านเนี่ยเหมือนกับที่ Beverly Hills กันเลยทีเดียว จริงๆแล้วเนี่ยด้านในไม่ได้ใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าการแต่งร้านเนี่ยดูหรูหรามากๆเลยทีเดียววิธีการแต่งร้านของเขาเนี่ยเหมือนร้านเสื้อนะฮะแต่ว่าเป็นร้านเสื้อที่แยกแผนกมีแผนกหญิงแล้วก็มีแผนกของผู้ชายด้วย มีทั้งรองเท้ามีทั้งกระเป๋าและก็แน่นอนเขาก็ยังมีน้ำหอมด้วยนะฮะคุณผู้ชมแหม่ตรง display นั่นเป็นรองเท้าผ้าใบ sneaker สวยเหลือเกิน เดี๋ยวไปบอกลูกสาวดีกว่าให้ซื้อให้สามีสวยจริงๆเลยอ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนแผนกรองเท้าสำหรับเจ้าสาวในวันแต่งงาน จิมมี่ชูดังมากก็คือรองเท้าแบบนี้ค่ะ sandal ที่เป็นหัวแหลมแล้วก็รัดส้นด้านหลังเป็นคลาสสิกของเขาแล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของ แว่นตาเยอะแยะมากมายด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่ของเขา
พี่มาสวัสดีครับ
ว้ายเอสวัสดีค่ะโอ้โหเจอเจ้าของร้านแล้วอุ๊ยนี่ร้านสวยมากขอชม
ขอบคุณมากพี่
ค่ะอันนี้เป็นร้านแรกไหม
ร้านแรกเนี่ยเปิดที่พารากอน 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็
ค่ะ
เปิดที่เอ็มควอเทียเป็นคอนเซปต์ใหม่
เป็นคอนเซ็ปต์ใหม่แต่คอนเซ็ปต์เนี้ยพี่แอบเห็นเนี่ยพอเดินเข้ามาปั๊บเนี่ยข้างนี้มีแผนกผู้ชายด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ จิมมี่ชูเพิ่งเริ่ม introduce ของผู้ชายมาประมาณ 2-3 ปีหลังเนี่ยครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้น
อืม
เราก็เลยเอา มาที่เมืองไทยด้วยแล้วครับ
เดินเข้ามาอันแรกปั๊บเลยนะพี่ก็แอบเห็นอันเนี้ยกระเป๋าอ่ะมันคืออะไรอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
มันมี limited เฉพาะที่เมืองไทยครับ เป็นแบบ celebrate เปิดร้านสาขานี้อะครับ ที่
เหรอ
มันเลยเป็นแบบรูปตุ๊กๆแบบ
ตุ๊กตุ๊กอ่ะเป็นรถตุ๊กตุ๊กอ่ะทำไมเขาคิดยังไงคะเขาถึงได้ทำอันนี้
ก็คือแซนดราเนี่ยดีไซเนอร์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบอยากจะทำอะไรพิเศษสำหรับตลาดเมืองไทย เพราะว่า
อือฮึ
เราก็อยู่ที่นี่มานานเป็นแบรนด์ที่แบบ success ที่เมืองไทยลูกค้าตอบรับดี เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ฮะ
อยากจะทำอะไรที่มัน unique เฉพาะสำหรับกรุงเทพ
นี่มีทั้งหมดกี่ใบอะคะเป็น limited ไหม
มี 50 ใบครับที่
50 ใบเหรอ
ทั่วโลก
ทั่วโลกมีแค่50 ใบโอ้ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วนี่น่ารักมากเลยอ่ะพี่แอบเห็นน่ะมีเป็นภาษาไทยอะเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่เขาทำมาหมดเลยครับ คือทางที่ลอนดอนเขาดีไซน์มาแบบนี้
เออเป็นทะเบียนรถเป็นแบบภาษาไทยอะตายแล้วเก๋มากๆเอาละค่ะนี่ท่าทางเซเลบริตี้แล้วก็ดาราทั้งหลายกำลังมากันแน่เลยค่ะเดี๋ยวไปแอบดูกันดีกว่านะว่ามีใครมาบ้าง
ครับ
โอ้โหสาวๆสวัสดีโอ้ยนี่ขอถามนิดนึงสาวๆมิ้นมากกี้แต้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะ มิวค่ะ
มิวอันนี้เราทั้งสี่เนี่ยเป็นแฟนของจิมมี่ชูกันเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ ถ้านึกถึงรองเท้าที่ดูคลาสสิกแล้วก็หรูนี่ก็ต้องจิมมี่ชูเลย
ใช่
ติดใจอะไรเขาคะ
ติดใจความหรูสวยหรูของเขาค่ะเราก็จะมี detail อะไรที่ใส่แล้วแบบว่าใส่แล้วดูแบบว่าขาดูสวยอะค่ะ
อ๋อเหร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 อ
ใช่
ชอบอะไรของจิมมี่ชู
ชอบความคลาสสิกแล้วก็ที่สำคัญคือใส่แล้วเราสบายเวลาออกงานแล้วเราคือมั่นใจอ่ะเราใส่จิมมี่ชู
อันนี้รู้จักจิมมี่ชูได้ยังไง
รู้จักได้จากใน magazine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแล้วก็โอ้โหนางแบบแต่ละคนใส่แล้ว อยากเป็นแบบนั้นบ้าง
ใช่ไหม อ้าวมาที่ร้านเขาวันนี้แล้วเป็นยังไงเห็นร้านแล้วเป็นยังไงบ้างมากกี้เนาะ
ดูใหญ่มากค่ะ มีของให้เลือกมากมายเลย คือเมื่อกี้นี้เข้าไปด้วยกันสองคนกับมิ้นแล้วก็แบบมิ้น
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกใช่
มันเยอะมาก
เออ
มันเยอะมาก
รู้ไหมว่ามีแผนกผู้ชายด้วย
ใช่ค่ะ มีรองเท้า sneaker ผู้ชายด้วยอ่ะ
ดูเอาไว้บ้างไหม
<laughs> พี่มาค่ะ
<laughs> อากา จำเบอร์ได้ไหมอะ
ให้มาดูด้วยกันดีกว่าค่ะ
โอเค น่ารักมากเล ย นี่ในขณะที่เดินมา เราก็จะผ่านพวกเซเลบริตี้แล้วก็นางแบบด้วยค่ะคุณ นี่ค่ะ <laughs> น้องซีสวัสดีจ้าน้องซี
สวัสดีค่ะ
เป็นแฟนของจิมมี่ชูอะ
ใช่ค่ะ big fan ของ Jimmy Choo ค่ะ เพราะเป็นคนชอบรองเท้าไม่มีแพลตฟอร์ม
โห
แล้วก็ชอบรองเท้าที่ส้นเข็มแล้วก็เขย่งที่สุดเท่าที่จะ
เขย่งที่สุดที่จะเขย่งได้สูงแล้ว
ใช่แล้วค่ะจะได้ดูยาวแล้วก็ดู
เอาถูกต้อง
หรูหราค่ะ
ชอบจิมมี่ชูเพราะอะไร
เพราะว่าเป็นรองเท้าที่สวยแล้วมีความคลาสสิกแล้วก็คือแบบว่ามีหลายแบบเยอะแล้วใส่สบายที่สำคัญ
คงมีหลายคู่สิ
ก็แน่นอนค่ะ
อะไรนะ
รองเท้าที่ใส่วันแต่งงานก็ Jimmy Choo ค่ะ
อ่ะ
จะสบายจริงๆยอมรับนะคะของเขาใส่สบาย
ใช่ใช่วันนี้ใส่คู่ไหนมา
คู่นี้ค่ะ
คอลเลกชันใหม่นี้ ทำไมถึงชอบจิมมี่ชู
คือดีไซน์สวย แล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ แล้วก็ใส่สบาย
โหท่าทางจะต้องสอยไปฝากลูกสาวกับน้องสาวซะหน่อยดีไหมเนี่ยคู่ไหนดีเนาะสวยไปหมดเลยทุกอย่างเลยโอ้ยคู่เตี้ยนี่ก็สวยอ่ะ อันนี้ก็สวยหมดเลยน่าสนใจมากๆ นี่ได้ของฝากแล้วลูกสาวน้องสาวเอาละค่ะคงจะชอบแน่นอน นะเลิศ
จะไปเยี่ยมชมจะไปอุดหนุนอะไรอ่ะ
ใช่ดูนี่
อุ๊ยแสนเก๋
อุ้ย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 
<laughs> นี่
คือไปงานแล้วเขาทำให้หรอ
ใช่ เหมือนหนังโบราณไหมเหมือนหนังสมัยก่อนเนาะ
อ๋อแล้วนี่คือให้เป็นที่ระลึก
ไหนลองเล่นบ้าง
เออ
เราก็โพสต์ไปแล้ว
แบบ
แล้วก็โพสไปปุ๊บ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 ถูกต้อง
กล้องก็ อุ้ยอยากได้อ่ะ
อ่ะไม่ได้แล้วเธอไม่ได้ไปงานเขาจบกันพอดี
อ๋อเหรอ
โอ้คุณแม่ไม่ชวนน่ะวันนั้นน่ะดูดีพลาดเลยอ่ะ
เหมือนหนังนะ หล่อนไปไหนไปไหนมา
ไปฮันนีมูนไง
แล้วว่ายังเอาชุดมาเย้ยหยันให้ฉันดู
เออ
อารมณ์เสีย
เอาวันนี้ขอบคุณนะคะจิมมี่ช
ดีไหมสวยูนะ
เนอค่ะอยากได้
สนุกสนุกแล้ววันหลังมีเดี๋ยวจะพาไป
บอกด้วย
จ้ะ อ่ะวันนี้แซบกันครบถ้วนแล้วนะคะขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราค่ะชัยโกเลเบลค่ะเครื่องประดับนะคะ77ค่ะและโซแอนกราวิทค่ะ
วันนี้พวกเราคงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับเราได้ใหม่นะคะในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้